สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีแนวทางเลข ดับเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้อง FC หลายท่านก็สอบถามมาอยู่ครับผมว่า งวดนี้แม่วินบ่ได้ให้เลขดับคู่บอกครับเก่ามาเชียร์ครับให้อยู่เด้อครับพี่น้องเนาะแต่ว่าคลิปนั้นเก่ามาเชียร์ก็บ่ได้ถามแม่ก็ลืมให้คือกันครับผม ก็คือเป็นเลขดับล่างคู่นะครับผม เอาครับผมในคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กะตามมาสู่พี่น้อง FC เป็นการประหยัดต้นทุนเลขล่างได้ครับผมเป็นแนวทางหรือว่าเป็น ทางเลือกเฉพาะพี่น้อง FC ที่ ชอบเลขว่าน่าลงทุนนะครับผมครับทุนน้อยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่มักเลข ชุดนี้หรือว่าจังใดกะพิจารณาเอาเด้อครับพี่น้องครับ เอาก่อนที่จะไปเบิ่งรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขดับกับแม่วิน ดับคู่ล่างครับผม เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่วินเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขดับแม่วิน ดับล่างคู่กันเลยครับ แม่ครับ
โหล
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่วินครับผม
หวัดดีลูกฝนตกแห้งแห้งหัวตะไคร่แน่
โอ้ ตาเสามาบ่ตกบ่แม่ตกยามมื้อแลงบ่
เออมาตกยังมาแรงมาตกวัง4 โมงแรง5 โมงแรงนี่
อ๋อของลูกหัวก็ตกวังทุ่มหนึ่งนี่ครับแม่
อืมสะพ่อแม่โทษอันเดี๋ยวนี้มันลิ้นซื่อๆอยู่บ้านเนี่ย
ครับนี่ก็ลิ่นๆแหละครับ
อืม
บ่ค่อยแห้งปานใดครับ
เออ
อันแม่ที่ใกล้นอนแล้วบ่
โอ้ยแม่วินบ่นอนง่ายแล้วคันบ่ข่าวจบพุ่นน่ะ4 ทุ่ม5 ทุ่มพุ่นน่ะ
อ๋อครับผม อัน พอดีปล่อยคลิปเลขดับแม่ไป คลิปแรก พี่น้อง FC เพิ่นโทรมาแม่ว่า งวดนี้แม่วินบ่ได้เลขอันดับคู่มาบ่เก่ามาเชียร์ครับ ลืมถามแม่
<laughs>
<laughs> ลืมถามแม่ งวดนั้นงวดไอ้คลิปแรกอะครับผม
เออแม่อันมื้อนี้แม่วินเบิ่งอันคลิปอัน คลิปอันน้ำเสีย อันกับอันปู่ศรีธาตุน่ะ <laughs> โอ้ยเพิ่นเว้าน่ะว่าอัน บ่ถืออัน ดับของแม่วินบ่อยู่อีหยัง
อ๋อผมเลยตัดออกครับผมแม่น
ไปตัดออกแม่วินโอมาคิดไปคิดมาโอ้กูสิเศร้าไห้ซะบ่น้อเพิ่นก็ยังผิดหลายเนาะ
นานๆเที่ยแม่ครับผม
<laughs> แล้วก็กับอัน กับพ่อยังก่อนอ
พอชนิน
พ่อ บ่อันพ่อ
พอเซียนสุพรรณบ่ครับ
เออพ่อเจียนสุพรรณเพิ่นว่าดับแม่วินไม่อยู่อันนั้นนะ
ไม่เอา ครับงวดนี้ไม่สนแล้วเพิ่นว่าครับผม
เออ งวดนี้ไม่สนแล้วดับไม่ดับ
<laughs> เอาเลยเพิ่นว่าแต่แปดครับผมเพิ่นว่าอยู่ครับ
เออ
ครับ เยอะ
พร้อมเลยบ่
ครับผม
อัน
พร้อมแล้วครับแม่
ดับล่างดับล่างแต่ก็ข้างบนมันก็บ่ค่อยมาดอก
ครับผม
ดับล่างก็ได้ดับตัวตรงแล้วก็ตัวกลับมันก็บ่ค่อยมาดอก
อ๋อครับผม
อ่า
ลองเบิ่งครับพี่น้องอันพี่น้องเพิ่นก็ขอมาแม่เพิ่นจะเอาไป ตัดเลขครับผม
อ่าเอาพร้อมแล้วนะ
เป็นแนวทาง ครับ
76
76ครับผม
98
98
09
09
87
87
10
10
32
32
43
43
21
21
54
54
จ้าเบิดเท่านี้ล่ะ
โอ้ครับผม
ดับ ตัวตรงแต่ตัวกลับก็บ่ค่อยมา
ครับ
ข้างบนก็บ่มา
ครับแม่
ข้างบนก็เทิงตัวตรงตัวกลับ บ่ค่อยมา
ครับ ครับผม
อืม
อันโยบี้จะคู่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9หางแม่ครับผม
ครับครับผมมีเก้าคู่
ครับ แล้วก็ก้อนหน้านี้แม่ก็ให้เลขบ่มานำกันเด้อครับผม เลขไม่มาด้วยกันก็ถือว่า ได้ผลครับพี่น้องเนาะครับ
แต่ว่าเลขดับคู่เลขดับคู่นี่เลขดับคู่นี่ก็ ตั้งแต่ปี65นี่บ่ทันได้มาจักเที่ยดอก
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ แต่ว่านี่ให้ตารางบ่แม่คือบนนำ
กะ บนนำ
โอ้บนนำบ่ครับนี่
ครับแต่ว่ามันก็ดับล่างหั่นล่ะแต่บนมันก็อยู่ดีอยู่หั่นนะ
ครับผม กันไว้นำครับพี่น้องเนาะบนกับก็มา
เออ กันบนนำแต่ว่ามันดับล่างหั่นล่ะ
ครับผม
ดับตัวตรง
ดับเน้นตรงเด้อครับผมกลับอาจสิ มาได้ครับผม
มากกับมากกับบ่ค่อยมาดอกตัวกลับก็ได้
ครับ เก้าหางครับพี่น้องเนาะ แล้วก็
จ้า
แต่ว่างวดนี้กระแสเลข8นี่ <laughs> เลข8ครับ
<laughs>
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ก็
คิดว่ามันก็สิอยู่อยู่ดอกเพราะว่ามันสิบ่ดับติดมันบ่เคยดับมันบ่เคยมาติดต่อกันแหม
อ๋อบ่เคยเอาบ่อยู่ติดต่อกันเนาะแม่เนาะ
แม่นสูตรที่สอง
ทีมช่วง ครับ8นี่คือสูตรที่2บ่แม่
แม่น
อ๋อสูตร ที่ 2
ดับสี่หนึ่งสูตรที่หนึ่ง
ครับผม แต่ว่างวดที่ดับหาบ่อยู่นี่เป็นสูตรที่1บ่ครับผม
อันว่าหันบ่สูตรที่สอง
สูตรที่2เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ แต่ว่าไอ้สูตรที่ว่าคักๆก็คือสูตรที่หนึ่งก็คือ4ครับผม
แม่น
ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะลอง พิจารณาเบิ่งเอาครับผมเพราะว่าแม่ก็ทำตามสถิติแล้วก็ทำตามสูตรครับผมครับ
แม่ก็ใส่ตัวนี้แหละดับบนดับล่างก็ได้
ครับ ครับผม เอา
แม่ก็ใส่ตลอด
ก็ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องตอนนี้กระแส8ก็ มาแรงอยู่เพราะว่าพอสำเนียงเพิ่นก็ดับ8บน แม่วินดับ8ล่างครับผม
อืม
<laughs> เอาตอนแรกก็ล่อจอว่าเอ้าพอสำเนียงดับ8บนแล้วสงสัยเลขสิลงล่างคือจังงวดว่างหันละมั้งครับผมเผอิญว่าแม่ก็ดักไปทาแล้วว่าอย่ามาอย่ามาเด้อ8ครับ
<laughs>
เพราะว่างวดว่างหันเพิ่นดับ6มาแม่
แม่
เพิ่นดับ6บนแล้วมันมาล่างเลขพอสำเนียงเพิ่นสิเป็นจั่งซั้นครับ
มันเลยลง เออ
งวดนี้เพิ่นก็ดับ8คือกันครับ
ดับแปดบนบันก็สรุปแล้วว่าดับแปดนี่ดับทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ครับผมครับ
อ่า
เอาครับพี่น้องนี่ก็เป็นแนวทาง เลขดับเด้อครับผมเลขบ่น่าลงทุนพี่น้อง FC ที่บ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เด้อครับผมเลื่อนผ่านได้ครับ
จ้า
ครับเอาแม่ ลูกก็สิรบกวนเวลาพักผ่อนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
จ้า
ครับแม่อยู่ดีมีแฮงครับผมสวัสดีครับ
จ้า ครับผมสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมก็ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเป็นเลขไม่น่าลงทุนล่างแล้วก็ บนก็ถือว่าบ่มาคือกันครับพี่น้องเนาะครับก็มี76 98 09 87 10 32 43 21แล้วก็54ครับผมเป็นเลขดับล่าง ครับ บนก็บ่ค่อยมาเด้อครับพี่น้องเนาะดับตรงๆครับผม กลับกับบ่แน่ครับแต่ว่าที่สถิติเพิ่นก็ ถ้าบ่มาก็คือบ่มาเลยครับพี่น้องเนาะครับ เอานี่ก็เป็นแนวทาง เลขบ่น่าลงทุนครับผมนอกเหนือจากเลข ที่ดับโดยตรงของเพิ่นคือ8กับ4เด้อครับพี่น้องแม่วินดับ8กับ4ล่าง10หน่วยครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะขึ้นตัวเลขเทิงเลข คลิปแรกแล้วก็คลิปนี้เนาะพี่น้องครับผม การทบทวนให้พี่น้อง FC ที่ รอคอยหรือว่าชื่นชอบเลขดับล่างครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ